สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มาโม cross นะครับซาวเบสนะครับยี่ห้อซาวเบสนะครับเป็น cross สองทางนะครับ อ่าส่งลูกค้าสระบุรีเนาะก็บางตัวผมก็ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับนะ อ่าบางตัวก็ไม่ได้ทำลงนะครับผมนะเพราะว่างานมันเยอะนะครับไม่ได้ทำลงแต่ก็พยายามอัพ ลงให้เรื่อยๆนะครับผมนะซาวเบสสองทางตัวนี้นะครับผมนะ ค่าโม หนึ่งพัน บาทรวมค่าจัดส่งกลับนะครับลูกค้าสนใจจะ add ไลน์มาสอบถามกันได้ก่อนนะครับผมนะค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับลูกค้าส่ง cross มาก่อนนะครับพอผมทำเสร็จแล้วลูกค้าค่อยโอนมานะนะครับลูกค้าค่อยโอนมานะครับยังไม่ต้องโอนอ่ายังไม่ได้โอนตอนที่แบบส่งมาแล้วก็โอนเงินมาเลยอย่าเพิ่งครับผมนะเหมือนมันเหมือนแบบเร่งผมเกินไปนะครับผมนะส่ง cross มาก่อนผมทำเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะบอกว่าเสร็จแล้วนะครับพร้อมส่งกลับแล้วก็ค่อยโอนตังมานะครับสำหรับใครไม่อยากโอนตังก็เก็บปลายทางได้นะครับบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ค่าโมนะครับสองทางสามทางราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมนะถ้ามีปุ่มอะไรคอกแคกหรือดังบ้างไม่ดังบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็อาจจะมีบวกเพิ่มแต่ว่าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วแต่นะครับผมนะเพราะว่าบางทีมือสองปุ่มอะไรก็ volume อะไรก็ สกปรกนะครับผมนะหรือว่ามันเสียนะครับก็ต้องทำให้มันใช้งานได้นะครับเพื่อจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ โม cross นะครับราคานี้นะครับราคา หนึ่งพัน นี่คือราคาเต็มสูบแล้วนะครับจนถึง ยี่สิบห้า ธันวานะครับสองห้าหกหกนี้นะครับรีบเลยนะครับใครจะส่งมาโมก็รีบโมนะครับ เสียงกลางชัดนะครับ เบสหนักแน่นนะครับเร่งติดมือดีนะครับผมนะ วันนี้ก็ลองกับขยายหนึ่งตัวนะครับผมนะเบสสองใบนะครับผมนะแล้วก็ เสียงกลางหันไปทางนู้นนะครับเสียงกลางเป็นแหลมจรวดเนาะนะครับผมนะเสียงกลางแหลมจรวดครับเล่นผ่าน ยู เอส บี มาเข้า cross เลยนะผมไม่ได้ใช้ mixer boost เสียงนะครับผมนะก็ผ่าน ตัว ยู เอส บี มาเข้าตัว cross เลยนะครับผมนะตัวนี้เป็นชิปนะครับ cross ตัวนี้เป็นชิปนะชิปก็โมได้นะครับหรือว่าปีปี cross หรือว่าปีก็โมได้นะครับลูกค้าอยากโมก็ส่งมาได้เนาะนะครับผมนะเร่งติดมือดีนะครับผมนะเวลางัดนะครับใส่คู่แข่งก็สะใจดีเหมือนกันเนาะนะครับผมนะของผมก็โมเหมือนกันนะตอนแรกผมว่าจะไม่โมนะเครื่องผมผมใช้เองเนี่ยผมก็โมเหมือนกันอ่าส่งสระบุรีครับเครื่องนี้ลูกค้าส่งมาสองเครื่องนะอีกเครื่องหนึ่งเป็น Modify นะครับ อีกเครื่องนึงเป็น Modify เดี๋ยวมา test กันนะครับผมนะกด P นะครับ ลดเสียงลงก่อนนะครับ กด P นะครับ เสียงกลางแหลมนะฮะ เสียงกลางแหลมนี่เร่งใสนะครับ ใสแล้วก็เร่งแรงนะครับ ยิ่งเร่งยิ่งดังเนาะนะครับผมนะ gain ผมไว้ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่า volume ผมทุกตัวนะครับนะไม่ว่าจะเป็น gain ไม่ว่าจะเป็น volume นะครับ low นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมนะครับเร่งยิ่งเร่งยิ่งดังนะครับผมนะ อันนี้ volume ผมก็เร่งสุดนะนะครับนะยิ่งเร่งยิ่งดังครับผม
เป็นคนสีนรงค์ครับท่าน หน้าตาดำดำคมคำดูน่าสงสาร
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงก่อนแป๊บนึงช้า เอา stop ดิ กลางแหลมครับ กลางแหลม แหลมจรวดนะครับ แหลมจรวด
โอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไล บ้านผักไห่อยุธยา แม่คุณคนสวยพี่จะมาช่วยทำนาพอเข้ามาขึ้นราคาอยากมีพ่อตาทำนาดู ที่คนจรหาผู้นอนอยู่ดวงแดงอยากกลับไปบอกพ่อแม่เพื่อให้แกได้รับรู้ ลูกมีปัญญาได้เป็นชาวนาคงน่าดูจะได้เป็นยาเป็นครูเพราะเลือดไอ้หนูมันชาวนา เขาขึ้นราคาอย่าหลงว่าใจเสียนม พี่อยู่ไกลหัวใจมันกลม ร้อนรุ่มดังเดือนเมษา น้ำ
อัดกว่านี้ดอกแตกนะครับ <laughs> นะ นะครับใครอยากส่งมาโมนะ เสียงกลางใสชัดขึ้นนะครับ นี่แหลมจรวดนะ หันหน้าไปทางนู้นนะครับ ไม่ได้หันหน้ามาตรงๆเนาะ นะครับใครอยากโมส่งมาโมได้นะครับ เสียงดีนะ
การจะรอพี่ก่อนไม่นานพี่กลับบ้านทุ่งไกล ที่คนบางกอก
เห็นไหมครับเร่งแล้วก็เสียงดีครับ เสียงชัดเสียงแรงนะครับนะเร่งแล้วไม่ใช่เร่งนิดเดียวแล้วดังนะครับ ก็ยิ่งหมุนยิ่งดังนะฮะ เกณฑ์ตอนนี้ก็ขึ้นได้ครับผม
ข้าวขึ้นราคาอย่าลงว่าใจเสียนม พี่อยู่ไกลหัวใจมันกลมร้อนรุ่มดังเดือนเมษา น้ำตาลไหลหมดอย่าให้พี่อดอะไรหาไม่นานพี่ก็กลับมามามันสาวนาที่ว่าวิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษาเทศกาลรอพี่ก่อนไม่นานพี่กลับบ้านกรุงไกล ที่คนบางกอกไม่เคยคิดลอกดังควันใจก็เพราะพี่รัก ปักใจแม่สาวผักไห่ อยุธยา